สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ IN THE DARK รายการที่จะพาคุณนั่งลงช้าๆ ทบทวนสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต กับคำถามง่ายๆ แต่ตอบยากเหลือเกิน คืนนี้เราจะพูดกันเรื่องหนึ่งที่ทุกคนเคยคิด แต่ไม่ใช่ทุกคนจะหาคำตอบได้ทำอย่างไรให้ชีวิตมีความหมาย ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าใช้ชีวิตไปวันๆ รู้สึกว่างเปล่า ทั้งที่ก็ไม่ได้ขาดอะไร หรือบางครั้งคุณก็แค่รู้สึกเหนื่อยโดยไม่มีเหตุผล คลิปนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะพาคุณกลับมาหาตัวเองอีกครั้ง เคยไหมที่ตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกว่า นี่เรากำลังใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีเป้าหมาย ไม่ใช่ว่าคุณไม่ขยัน คุณอาจเป็นคนที่มีงานทำ มีครอบครัว มีเป้าหมายที่วางไว้ครบถ้วน แต่ในความสำเร็จทั้งหมดนั้น กลับมีช่องว่างเล็กๆ อยู่ในใจ เหมือนกับว่าทุกอย่างที่ทำอยู่ มันยังไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต นี่แหละคำถามที่หลายคนเก็บไว้ในใจ ว่าชีวิตที่มีความหมายจริง ๆ แล้ว มันคืออะไร หลายคนคิดว่าวันหนึ่ง เราจะเดินไปเจอความหมายของชีวิต เหมือนเดินไปเจอขุมทรัพย์ในป่า แต่ความจริงก็คือ ความหมายของชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เราค้นเจอ แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้น ชีวิตที่มีความหมายไม่ใช่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่เสมอไป มันอาจเป็นเพียงชีวิตที่เรากล้ารับผิดชอบ กล้ารักคนอื่นอย่างลึกซึ้ง และกล้าอยู่กับตัวเองโดยไม่หนี ลองคิดดูว่า ตั้งแต่ตื่นเช้ามา คุณใช้เวลาไปกับสิ่งที่คุณอยากทำหรือสิ่งที่คุณต้องทำหลายครั้งชีวิตของเราเต็มไปด้วยภาระ จนลืมไปว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกมีชีวิตมากกว่านั้น คุณอาจมีงานที่ดี แต่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า คุณอาจมีคนรอบข้างมากมาย แต่ไม่มีใครที่คุณรู้สึกว่าได้เชื่อมต่อจริง ๆ ชีวิตจะมีความหมายเมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามว่า วันนี้ฉันจะใช้เวลานี้ไปทำอะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิต อย่าหลงเชื่อว่าเราทุกคนต้องมีเป้าหมายใหญ่โต บางคนเกิดมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลก บางคนเกิดมาเพื่อรักใครบางคนให้ดีที่สุด และบางคนเกิดมาเพื่อเรียนรู้ที่จะเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์เท่าที่เขาจะทำได้ ไม่ใช่ทุกคนต้องยิ่งใหญ่ แต่ทุกคนมีจุดเล็กๆ ที่ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นได้เสมอ บางครั้ง ความหมายของชีวิตก็ซ่อนอยู่ในการฟังใครสักคนอย่างตั้งใจ อยู่ในการกอดลูก กอดพ่อแม่โดยไม่รีบ อยู่ในการยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจก แล้วพูดว่า เก่งแล้วนะ ที่ผ่านมาได้ถึงตรงนี้ ต่อไปนี้คือวิธีที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง ถ้าคุณลองนำไปใช้ คุณอาจไม่ต้องหาความหมายอีกเลย เพราะคุณจะรู้สึกมันได้ทุกวัน 1. หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ความหมายไม่ได้อยู่ที่ว่าเราดีกว่าใคร แต่อยู่ที่ว่าเราซื่อสัตย์กับตัวเองแค่ไหน 2. ทำสิ่งเล็กๆ ให้สุดหัวใจ ลองทำบางอย่างโดยไม่หวังผลตอบแทน เช่น ช่วยใครโดยไม่ต้องรู้จักกัน ความหมายจะเกิดขึ้นตรงนั้น ในความเงียบที่หัวใจเรารู้สึกอิ่ม 3. ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง อย่าแกล้งยิ้มถ้าเศร้า อย่าฝืนเข้มแข็งถ้ากำลังแหลก การกล้ายอมรับความรู้สึกตัวเอง คือการเคารพชีวิตของตัวเอง 4. ใช้เวลากับคนที่ทำให้คุณเป็นตัวเองได้เต็มที่ ความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำงานอะไร หรืออยู่ที่ไหน แต่อยู่ที่ว่า ตอนเราเหนื่อย เรามีใครให้กลับไปหาไหม 5. อยู่กับปัจจุบันให้ลึกที่สุด ความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ในวันข้างหน้า แต่อยู่ในตอนนี้ที่คุณกำลังหายใจกำลังฟังเสียงนี้อยู่ คุณมีชีวิตอยู่ แค่นั้นก็มีค่ามากพอแล้ว ถ้าวันไหนคุณรู้สึกหลงทาง อย่าพยายามรีบหาทางออก แต่ให้หยุดและฟังหัวใจตัวเองเบาๆ คุณอาจจะไม่ได้ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด คุณแค่ต้องกลับมาใช้ชีวิตในแบบที่คุณรู้สึกว่ามีค่าจริง ๆ และอย่าลืมนะ ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบถึงจะมีความหมาย บางทีความหมายก็อยู่ในความไม่สมบูรณ์พวกนั้นเอง ในรอยแผล ในคราบน้ำตา ในการยืนขึ้นครั้งที่ 10 หลังจากล้มมา 9 ครั้ง จงกล้าเป็นคุณ จงกล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ เพราะเมื่อคุณให้ค่ากับทุกวินาทีที่คุณยังหายใจอยู่ ชีวิตจะไม่ต้องมีความหมาย เพราะมันจะเป็นความหมายด้วยตัวมันเอง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น แม้เพียงนิดเดียว อย่าลืมแชร์ต่อให้ใครสักคนที่อาจกำลังหลงทาง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า จนถึงวันนั้นขอให้คุณมีวันที่มีความหมายในแบบของคุณ ราตรีสวัสดิ์ครับ